ที่รองหลังอ่ะ
ครับผม
เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมพอดีกับเก้าอี้พอดีเลย ผมยังต้องติดรูปอีกเยอะยังไม่เสร็จง่ายหรอก ครับแป้งสวยนะครับนวล
สวยครับอาจารย์สวย อาจารย์ถ้าผมสัมผัสเยอะๆถ้าผมสัมผัสอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่กรอบแต่สัมผัสเยอะๆเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงแบบ
ครับขอบคุณมากครับคุณเสน่ห์ ใช่ไหมคุณเสน่ห์อุ้ยไม่ใช่ขอโทษฮะเรียกชื่อผิด ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
คุณไม่ได้ถามผมไม่เข้าใจ
อ๋อตรงฝ้าขาวเนี่ยถ้าสัมผัสเยอะๆอาจารย์เขาจะเป็นเหมือนผิวบนหน้าอกไหม